กลับมารับสายกันต่อค่ะ คุณผู้ชมที่อยากจะปรึกษาปัญหาสุขภาพหน้าใหม่ในช่วงถอดเสื้อกาวน์นะคะ เรายังมีเวลาเหลืออีกเยอะเลยค่ะ โทรมาปรึกษาได้ทุกโรคทุกเรื่องและทุกเพศทุกวัยด้วยนะคะ เกมอยู่กับอาจารย์หมอทั้งสองท่านค่ะ อาจารย์เอิงแล้วก็อาจารย์ยอดยิ่งนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปลุยคำถามกันที่แฟนเพจกันต่อเลยนะคะ แต่ว่าระหว่างนี้อย่างที่บอกนะคะว่าคุณผู้ชมจะโทรเข้ามาโทรมาได้เลย โทรมาได้ตลอดเลยนะคะ ทีมงานของเรามีรับสายหลังไมค์นะคะหนาแน่นคับคั่งเลยทีมงานหลังไมค์รอสายอยู่นะจ๊ะอย่าให้รอช้ารีบโทรเข้ามาค่ะ ไปดูคำถามเรื่องของสะดือกันบ้างนะคะ นานๆทีจะมีคำถามแบบนี้นะคะ อาจารย์
<laughs>
คุณผู้ชมท่านนี้บอกว่าสะดือของผมเนี่ยมีน้ำอะไรก็ไม่รู้มันออกมาด้วยครับ แล้วก็เหม็นๆสะดือก็จะแฉะๆนะคะ อักเสบหรือเปล่าครับ แล้วบางทีก็มีเลือดออกนิดหน่อยด้วยนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยต้องรักษายังไงทำแผลยังไงนะคะ จะต้อง ล้างแผลกี่วันถึงจะหายนะคะ บางรายเห็นต้องถึงขั้นผ่าตัดเลยหรือเปล่าครับ
อื
อืม
ม
สะดือไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะคะ อาจารย์
อา
อ่า
ค่ะ
พบได้เรื่อยๆเหมือนกัน <laughs> ปัญหาสะดือ
ค่ะ
พอดีไม่ได้บอกอายุมา
ไม่ได้บอกค่ะ
แล้วก็บอกว่าเป็นบ่อยแค่ไหนคือ
อืม
เอาน้อยที่สุดเลยคืออย่างที่เคยที่
คุณผู้ชมถามมา
คุณผู้ชมถามมาเนี่ย
ค่ะ
ที่บอกต้องผ่าตัดมีบางคนก็ถึงขั้นนั้นก็มี
อืม
คือเอาน้อยที่สุดเลยคือสะดืออักเสบธรรมดา
ค่ะ
อืม
ก็คือเป็นพวกเขาเรียกอะไรสิ่งสกปรกอะไรไป ขังอยู่ข้างใน
ค่ะ
อืม
หรือบางคนก็หลุมสะดือลึกจริงๆเลยไอ้พวกขี้ไคลพวกอะไรไปนั่นอยู่มันก็เลยอักเสบ พวก
ค้างๆ
อืม
นั้นก็
อยู่นานอย่างนั้นเหรอคะอาจารย์
มันก็อักเสบก็ทานยามาทำความสะอาดมันก็หายได้
ค่ะ
อืม
มากขึ้นไปกว่านั้นหน่อยก็คือบางทีไปแคะไปแกะไปเกาแล้วเป็นแผลอยู่ในสะดือ
ค่ะ อืม
มีเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วมันก็กลายเป็นเขาเรียกติ่งเนื้อเล็กๆอยู่ข้างในในสะดือนั่นนะครับ
อา
ค่ะ
ค่ะ
ฮะอันนี้ก็ต้องมาทำแผลแล้วก็จี้ไอ้ติ่งนั้นออก
อืม
มากไปมากที่สุดเลยคือเป็นความผิดปกติตั้งแต่เกิด
อืม
มันจะเป็นรูต่อระหว่างสะดือกับ
ค่ะ
กระเพาะปัสสาวะ
อืม
อ๋อ
อันนี้แต่อันนี้จริงๆจะพบนานๆจะพบได้ทีหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เนี่ยพอถึงวัยหนึ่งเนี่ยไอ้ตัว มันจะมีน้ำไหลออกมา
อืม
แล้วมันก็เป็นอักเสบไอ้ที่ว่าต้องผ่าตัดก็คือไอ้กรณีนี้นะครับ งั้น
อืม
อ๋อ
พวกนี้ต้องมาตรวจดู
ค่ะ
<laughs> ก็คือ
ค่ะ
ว่าจากสาเหตุอะไรกันแน่
ปกติเบื้องต้นบางทีวินิจฉัยเนี่ยไอ้กรณีสุดท้ายเนี่ยวินิจฉัยยาก
ค่ะ
อืม
ปกติจะเริ่มต้นด้วยรักษาสะดืออักเสบธรรมดาก่อน
ค่ะ
อ๋อ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอันนี้ครับ มา
ค่ะ
ค่ะ
ทำแผลทานยาแล้วมันก็ยุบได้แต่ต้องมาตรวจดูแล้วหลุมสะดือเนี่ยลึกขนาด
ค่ะ
หรือเปล่า
ไหน
ค่ะ
มีอะไรมีขี้สะดืออะไรที่มันสกปรกอะไรอยู่ข้างในหรือเปล่า
อืม
ค่ะ
ฮะ
รักษาเบื้องต้นไปก่อนซึ่งถ้าเกิดว่าหายก็อาจจะเป็นอักเสบธรรมดาแต่ถ้าเกิดว่าเป็นกรณีหลังที่ต้องผ่าตัดนี่ก็คงต้องดู
ใช่ครับ มาตรวจดูก่อน มันจะเห็นนะครับว่าพอหายไปทีนึงแล้วพอสักพักหนึ่งเอาอีกละมีน้ำไหลออกมาอีกละ
หลายอย่าง ค่ะ
อืม
อ๋อ
อ่า
อืม
นะคะแต่อย่างคนที่สะดือลึกจริงๆอย่างที่ว่านะคะอาจารย์แล้วจะทำยังไงดีมันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เกิดอย่างเงี้ยค่ะ
ก็
เป็นคนลึกล้ำ
<laughs> เป็นคนลึกอะเป็น
คือมัน
ลึกซึ้ง
คนลึก
<laughs> คือมันแต่ละคนเป็นสะดือแต่ละคนมันก็ไม่เท่ากันนะครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
มันก็บอกยากครับ
สะดือจุนก็มี <laughs> นะคะดังนั้นจะต้องรักษายังไงคะอาจารย์คือบอกว่าห้ามไปแคะไปแกะไปเอา
เออ
บางปกติมันก็ไม่
แล้วทีนี้จะทำยังไง
มันคือไม่รู้จะบอกไงเหมือนกันนะครับ
ซับให้แห้งอย่างไหมคะอาจารย์
ซับให้แห้งเนี่ยก็คงจะได้แค่นั้นนะครับ
ค่ะนะคะ
แต่บางคนหลุมสะดือก็จะลึกจริงๆเพราะว่าเป็นขี้ไคลเป็นอะไรที่ อับอยู่ข้างในสะสมอยู่ข้างในเป็นสิบสิบ
สะสม
ค่ะ
ปีก็ไม่รู้จะแคะยังไงครับ ฮะแล้วก็พอวันดีคืนดีมันก็เลยอักเสบขึ้นมา
อืม
ค่ะ
อืม
แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องอักเสบ
ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
แต่ไม่แนะนำให้เอา
ไอ
cotton bud แคะประจำอะไรไม่ควรใช่ไหมคะอาจารย์
เออ ถ้ามันอักเสบจริงเนี่ยมาให้หมอตรวจดูก่อนดีกว่า
ค่ะ
หากว่ามันอักเสบจะได้สั่งยาอะไรให้
อืม ค่ะ
แล้วก็เหมือนทำความสะอาดไปในตัว
ค่ะ
ค่ะ
ฮะ
นะคะ
พอดีไม่ได้บอกมาว่าเป็นมากี่ครั้งแล้วคือถ้าเป็นบ่อยๆเนี่ย เดี๋ยวก็จะเป็นในกรณีสุดท้ายที่ว่า
อืม
ก็คืออันนั้นเป็นความผิดตั้งแต่เกิดละ
ค่ะ ตั้งแต่กำเนิด
อืม
แต่โชคดีว่าไอ้โรคนี้มันพบได้น้อย
ค่ะ
ค่ะ นะคะพบได้น้อยดังนั้นพบเยอะๆทั่วไปเนี่ยก็เรื่องของอักเสบเรื่องของสิ่งสกปรกที่มันหมักหมมนะคะ
ฮะ ใช่ครับ
ค่ะ
ลองดูค่ะแล้วก็เบื้องต้นอยากจะให้ไปหาคุณหมอก่อนเป็นคุณหมอทั่วไปหรือเป็นคุณหม
หมอทั่วไปนี่แหละครับ
อทั่วไปก่อนก็ได้
หมอทั่วไปเนี่ยแหละฮะ
นะคะ ไปดูคำถามต่อไปกันบ้างค่ะเรื่องของอาการปวดหัวนี่ก็เป็นคำถามยอดฮิตเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมบอกว่าผมเนี่ยมีอาการปวดหัวจี๊ดๆเป็นจังหวะจังหวะนะคะเป็นจุดบางครั้งก็ปวดหลังศีรษะเนี่ยนะคะบางครั้งก็ปวดด้านบนศีรษะ เป็นจุดๆเนี่ยไม่ได้ทั่วทั้งศีรษะแล้วก็ร้าวมาถึงต้นคอก็มีนะคะแล้วยังมีอาการปวดตาร่วมด้วยเวลาปวดได้ทรมานมากครับเคยไปพบคุณหมอบอกว่าเป็นไมเกรนแล้วก็ให้ผมเนี่ยกินยา ไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไรนะคะอาจารย์
เออกอด
เออร์โกตามีน
โอกาตามิน
โอโกตามีนนะคะ
อืมฮึ
ค่ะ
100มิลลิกรัมตอนแรกๆก็ช่วยหายปวดได้บ้างแต่ว่าหลังๆมาเนี่ยทานไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรให้ดีขึ้นเลยกลับรู้สึกว่าปวดมากขึ้นซะอีกนะครับแบบนี้ควรทำยังไงดีไม่มีความสุขในการใช้ชีวิตประจำวันเลยโอ้โหถ้าจะทรมานมากค่ะอาจารย์
อืม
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 ไมเกรนหรือเปล่าดูจาก
อืม
อาการที่เล่ามาค่ะอาจารย์
ก็ลักษณะของไมเกรนเนี่ยนะคะมันก็จะมีได้ตั้งแต่ปวดข้างเดียวหรือปวดสองข้างแล้วก็
อืม
อืม
รูปแบบของการปวดเนี่ยก็จะเป็นการปวดแบบปวดตุบๆนะคะจะรู้สึกเหมือนชีพจรเต้นที่ตรงบริเวณขมับทั้งสองข้างหรือข้างเดียวก็ตามแล้วก็จะมีการปวดตึงร้าวมาที่ท้ายทอยได้ด้วยเหมือนกัน
อืม ค่ะ อื ม ค่ะ
นะคะแล้วก็อาการปวดเนี่ยจะค่อนข้างรุนแรง
อืม
ปวดทีนึงนี่ไม่เป็นอันทำงาน
อ
อืมื
ม
หยุดทนอยู่ไม่ได้ถือว่าปวดรุนแรง
อืม
บางคนถึงขั้นมีอาการคลื่นไส้อาเจียนร่วมด้วย
อ่า
นะคะแล้วก็บางคนอาจจะมีอาการนำมาก่อนอีกเช่นอาจจะเห็นแสง
อืม
เบลอๆเป็นบางคนใช้คำว่าแสงวูบวาบ
อืม
ค่ะ
เห็นแสงผิดปกติ
อืม
ก่อนหน้าที่จะมีอาการปวด
อืม
นะคะ
อืม
อืม
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นการที่หมอจะวินิจฉัยได้คือหมอต้องฟังประวัติแล้วก็ตรวจร่างกายดูอย่างละเอียดแล้ว
ค่ะ
อืม
ว่าไม่ได้มีภาวะอย่างอื่นในสมองร่วมด้วย
อืม
อืม
นะคะจะมาวินิจฉัยจากแค่ให้ประวัติแค่นี้แล้วบอกว่าเป็นไมเกรนแน่นอน
อืม
อันนี้พูดยากเหมือนกัน
อืม
อืม
ต้องมีการตรวจร่างกายโดยละเอียดแล้วว่ามันปกติจริงๆเพราะ
ค่ะ
อืม
อืม
ไมเกรนเนี่ยเป็นการที่ถ้าเกิดว่าไปเอ็กซเรย์สมองเนี่ยก็จะไม่เห็นอะไรผิดปกติ
ไม่แข็งอะไรเลย
ค่ะ
ไม่มีอะไรเลย
อืม
โอ้โฮ
นะคะมันเป็นอาการปวดที่มีอาการแต่ว่าเราจะจับความผิดปกติไม่
ค่ะ
อืม
ได้
อืมนะคะ
นะคะจากการตรวจพิเศษอื่นๆหรือตรวจร่างกายอื่นๆนะคะแล้วก็การรักษา
ค่ะ อืม ค่ะ
อันนี้ก็มีความสำคัญนิดนึงตรงที่ว่าเราคงไม่ใช่ให้กินแต่ยาแก้ปวดตลอดไป
อืม
ถ้าเป็นไมเกรนบ่อยๆเราแนะนำเรื่องการรับประทานยาที่จะควบคุม
อืม
ไมเกรนแบบต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ
ดีกว่าที่จะมารับประทานยาแก้ปวดเป็นประจำแบบนี้
อ๋อ
เพราะมันจะมี
อืม
อืม
ภาวะอีกภาวะหนึ่งที่พบได้เรื่อยๆว่าเป็นภาวะปวดศีรษะจากการรับประทานยาแก้ปวดเป็น
อืม
ค่ะ
ประจำ เมื่อไหร่ที่ไม่ได้กินยาแก้ปวดก็จะมีอาการปวด พอทานยาแก้ปวดจะบรรเทาลงไปบ้างแล้วก็กลับมาปวดใหม่เมื่อระดับยาในเลือดลดลง
ค่ะ อ๋อไอ้ยาเออร์กอตที่เมื่อกี้บอกไปนี่คือเป็นยาแก้กลุ่มแก้ปวดใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะ
อาจารย์
อืม
แก้ปวดไมเกรนนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยเราจะเน้นเรื่องการพยายามไม่กินยาแก้ปวด
อืม
แต่ว่าจะต้องมารักษาต่อเนื่องโดยที่ทานยาประจำเป็นยาควบคุมอาการปวดไมเกรนค่ะ
อืม ค่ะ
นะคะแต่ที่สำคัญคือแนะนำพบแพทย์ซ้ำดีกว่าอย่าไปซื้อยารับประทานเองต่อ
นะคะ ค่ะ อืม
อืม
นะคะเพราะว่าไม่แน่ใจว่าโรคเปลี่ยนไปหรือเปล่า
อ่าใช่
ที่ปวดหัวเนี่ยเนาะอาจจะเปลี่ยนเป็นโรคอื่นไปแล้วก็ได้ไม่ใช่ไมเกรนอะไรอย่าง
อ่า ไม่อ่า อืม
อืม
เงี้ยที่มันเป็นรุนแรงขึ้น
นะคะ
หรือว่าเป็นไมเกรนที่จำเป็นต้องได้รับยาแก้ปวดแบบเป็นประจำ
ค่ะ
อืม
เพราะเกิดภาวะอาการปวดศีรษะจากยาแก้ปวด
ค่ะ
ได้
แล้ว
อืม
ค่ะ
จริงๆไมเกรนเนี่ยรักษาให้หายขาดโดยที่ไม่ต้องพึ่งพายาหลังจากที่รักษาต่อเนื่องไปมีเคสที่ไม่ต้องไม่กลับมาเป็นอีกมีไหมคะอาจารย์คือหายขาด
คือส่วนใหญ่เนี่ยก็จะต้องทานยาคุมกันไป แต่ถามว่าถึงขั้นหยุดยาได้ไหมก็เคยมีนะคะแต่ว่าน้อย
อืม อืมอ๋อนะคะ
อืม
ค่ะน้อย
ก็เป็นโรคเรื้อรัง
เป็นโรคเรื้อรังอันหนึ่งอาจจะเกี่ยวกับในผู้หญิงนี่อาจจะเกี่ยวกับฮอร์โมนด้วยเนาะ
อืม อ
เช่นก่
อืมื
ืม
อนมีประจำเดือนเงี้ย
อ่า
เออบางคนจะปวด
ก็จะปวดไมเกรนรุนแรง
อืมเออใช่ใช่ค่ะ
อืม
นะคะหมดประจำเดือนอาจจะดีขึ้น
อืม
อืม
เนาะหรือว่าบางทีอาจจะเกี่ยวกับความเครียดจากงาน
แหม
อ่า
ค่ะ
ลาออกจากงานเปลี่ยนงานหายอะไรเงี้ยมีนะคะ
เปลี่ยนงานแล้วดีขึ้น อ่ามีครับเปลี่ยนงานแล้วดีขึ้น
ใช่ค่ะแต่ถ้าเครียดสามีนี่ทำไงดี
ใช่ครับ มี
หรือว่าเครียดภรรยาอะไร
เปลี่ยนสามี
<laughs> อย่างเงี้ย
จะ
อย่า
มันต้องอยู่ที่
มีจริง
เลยนะคะ
ปัจจั
เรื่อง
ยกระตุ้นด้วย
อ่า
ค่ะ
นะเปลี่ยนงานยังพอได้แต่ว่าอย่าเปลี่ยนสามีภรรยาเลยนะคะ
ค่ะ
อยู่กันด้วยความประนีประนอมนะคะไปที่สายคุณนกนะคะจากสมุทรปราการค่ะสวัสดีค่ะคุณนกค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดี
ครับสวัสดี
เชิญค่ะ
ค่ะ
ครับ
อายุ50นะคะ
ค่
ครับ
ค่ะ
ะ
ผ่าตัดมดลูกรังไข่ไปเมื่อ8 ปีที่แล้ว แล้ว
อ่าฮะ
ค่ะ
ก็กินยาฮอร์โมนมา7 ปี
ครับ
พบว่ามีซีสต์เต้านมเป็นจำนวนมากนะคะทั้งสอง
ค่ะ
อ๋อ
ข้าง
ครับ
ค่ะ
พอพบว่ามีซีสต์เนี่ยคุณหมอทางศัลยกรรมก็ให้หยุดฮอร์โมน
ครับ
แล้วก็
ค่ะ
ผ่านไป3 เดือนก็ ผ่าตัดเต้านมสองข้างทั้งหมดทิ้งนะคะ
อือฮึ
ค่ะ
แต่ผลออกมาเนี่ยก็คือไม่ได้เป็นมะเร็งนะคะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ปัญหาที่อยากจะถามก็คือว่าหลังหยุดยาฮอร์โมนเนี่ยร่างกายมัน ดูเหมือนว่าจะเสื่อมเร็วเหนื่อยง่ายติดเชื้อ
อืม
อ่า
ง่ายหรือแบบ
อืม
พวกความจำข้อต่ออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเจ็บ
ครับ
นะคะอันนี้มันจะเกี่ยวกับ การที่เราหยุดฮอร์โมนไปประมาณปีหนึ่งหรือเปล่าคะ
อ
อ๋อ
ืม
อืม
ค่ะ
ค่ะ
น่าสนใจ
ค่ะ
ตอบยาก
นะคะเออ
<laughs> ตอบยาก
นะ เพราะว่า
ก็
เอาเบื้องต้นก่อนค่ะอาจารย์ว่าที่รักษา ตัวของ มดลูกไป
เดี๋ยวนะตอนนี้อายุ50ใช่ไหมครับ
50ใช่ค่ะแล้ว
ค่ะ
50 แล้วทานยามาตลอด
ก็พอทานยามันเกี่ยวกับทำให้เป็น
เป็นซีสองข้าง
ซีส เป็นไปได้ใช่ไหมคะจากการทานยาอ๋อ
เป็นไปได้ครับเป็นไปได้ เสร็จแล้วตอนนี้อืม
ตอนนี้คือมีอาการหลายอย่าง
ต้องชั่งต้องชั่งน้ำหนัก
อืม
ต้องชั่งน้ำหนักเลยอืม
อืม
น่าจะเป็นอาการของวัยหมดประจำเดือน
ใช่นายเพราะว่าอายุ
อ๋อ
50กินมา10ปี
ค่ะ
50ตอนนี้40กินมา10ใช่
ก็
น่าจะยังเป็นอาการของวัยหมดประจำเดือนนั่นแหละ
วัยหมดประจำเดือนแล้วก็
อ
อืม
คือืมีอาการหลังจากที่หยุดยา
ม
เลยยัง
ฮอร์โมนเนี่ยแหละค่ะ
ชัดๆเลย
ค่
ค่ะ
ใช่ครับ
ะ
ฮะ
ค่ะ
เออนะ
ก็คง
ก็ต้องเรียกว่ายังร่างกาย
เป็น
ยังรับ กับอาการหลังวัยหมดประจำเดือนยังปรับตัว้ไม่ไหว
ยังปรับตัวไม่ได ค่ะ
อื
เออ
ม
ยังปรับตัวไม่ได้
นะคะ
คืออย่างนี้ควรจะกลับไปกินยาฮอร์โมนดีไหมคะแล้วมันถ้ามันมีข้อดีข้อเสียหรือว่ามันจะทำให้
เออ
ซีสต์ที่เต้านมที่ได้ตัดไปแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะกลับขึ้นมาใหม่ไหมคะถ้าเกิดกลับไปกินยาฮอร์โมนนะคะ
อืม
เออเมื่อกี้บอกว่าตัดที่เต้านมไปสองข้างเลยคือตัดตัวซีส
ค่ะ
ตัด
ออกใช่ไหมครับ
ตัดเต้านมเลยค่ะ
ตัดทั้งสองข้างเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อถ้าอย่างนั้น หมดแล้วครับปัจจัยเสี่ยง ไม่มีอะไรไปกระตุ้นอะไรแล้ว
อ๋อ
ไม่มีอะไรเหลือ
ไม่มีแล้วครับถ้าตัดเต้านมไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ฮะ ไม่มีอะไรแล้วครับเพราะเนื้อเต้านมไม่มีแล้ว
งี้เลยก็น่า อ๋องั้นก็จะกลับมากินฮอร์โมนได้สบาย
จะกินจะทานก็ได้ครับ
ได้สบายใจไม่ต้องกลัวจะเป็นซีสอีก
อ่า ทั้งนั้นไม่มีซีสไม่มีคิดว่าตัดแต่ซีสออก
อ๋ออันนี้คือตัดไปทั้งเต้านมเ
ค่ะ
ถ้าตัดเต้านมเลย
อ๋อ
ลย
ไม่มีอะไรแล้วครับถ้าอย่างนั้น
อ๋อ
ถ้าทนอาการไม่ไหว
อ๋อ
หมดลูกรังไข่ก็
อ่า
เรียบร้อยหมดแล้ว
ตัดหมดแล้ว
อืม
ค่ะ
ทานต่อได้ครับถ้าอย่างนั้น ไม่ต้องกังวลเรื่องเต้านมแล้วครับเพราะว่า
อืม
ถ้าตัดเต้านมออกหมดนะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วมันจะมีผลเสียอย่างอื่นไหมคะนอกจากไอ้เรื่องซีสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นอกจากเต้านมอืม
ไม่
ตัวยาฮอร์โมนทดแทนนะคะ
มันมัน เหมือนมันมีงานวิจัยอันหนึ่งอะค่ะ
อืม
คือบอกว่าการกินคือแต่ก่อนเนี่ยในอดีตสัก10กว่าปีก่อนเนี่ยเขาจะแนะนำให้หญิงวัยหมดประจำเดือนเนี่ย ทานฮอร์โมนทดแทนเพราะว่ามีข้อดี
อืม ใช่ครับ
หลายอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เนี่ยเขาดีหลายอย่างอา
ค่ะแล้วก็สุดท้ายก็มาค้นพบว่ามันมีข้อเสียก็เลยทำให้พยายามเปลี่ยนคำแนะนำพวกนี้ออกไปซะ
อา
ข้อเสียอันนึงก็คือเรื่องมะเร็งเต้านมกับมะเร็ง
เรื่องมะเร็งเต้านมใช่
เยื่อบุโพรงมดลูกนะคะที่เป็นหลักๆ
อา
อืม
เลยแต่ของคุณนกเนี่ยตัดออกไปแล้ว
อืม ครับ
นะคะแต่ว่ามันอาจจะมีข้อเสียอีกอันนึงพวกความเสี่ยงของพวกเส้นเลือด
อา
นะคะอุดตันอะไรแบบ
อืม
เรื่องไขมันเรื่องอะไร
นี้ค่ะ ใช่ค่ะซึ่งอันนี้เนี่ยมัน
อา
อืม
ยังอาจจะเป็นความเสี่ยงอยู่
อือฮึ
ที่หลงเหลืออยู่อีกอันหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะแต่ว่าข้อดีมันก็มีนะคะเช่นทำให้อาการของวัยหมดประจำเดือนเนี่ยไม่มี
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
คุณนกก็จะรู้สึกกระฉับกระเฉงไม่มีอาการร้อนสลับหนาว
อือฮึ ครับ
แล้วก็ไม่มีอาการเหมือนนอนไม่หลับหงุดหงิด
อือฮึ
เหงื่อแตกอะไรประดามีทั้งหลาย
อา อือฮึ
อืม
แล้วก็มีข้อดีอันหนึ่งก็คือเรื่องกระดูกพรุนด้วย
อาใช่
นะคะก็จะมีข้อดีตรงนี้
มีอีกอันหนึ่งเรื่องกระดูก
ค่ะ
อา
แต่ว่ามันก็อาจจะยังเหลือชั่งน้ำหนักเกี่ยวกับเรื่องเส้นเลือดอุดตันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
ที่ต้องชั่งน้ำหนักอีกอันหนึ่ง
ค่ะ
นอกเหนือจากมะเร็งที่ตอนนี้เหมือนตัดออกแล้วไม่มีความเสี่ยงแล้ว
อืม
อือฮึ
ค่ะ
ค่ะ
อืมแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุมอาการวัยทอง ได้ดีแล้วก็อาจจะไม่ต้อง
ค่ะ
ไม่ต้อง
ทานยาฮอร์โมนต่อ
ไม่จำเป็นค่ะ
ไม่จำเป็นเลยครับ
ก็ได้
ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นไม่
อืม
ซึ่งจริงๆรอร่างกายปรับตัวเนาะพออายุ50เนี่ยตามธรรมชาติทุกคนจะต้องประจำเดือนหมด
จำเป็นครับ ใช่ครับ ก็ใกล้แล้ว ใกล้จะ
อืม
นะคะแล้วทุกคนก็ต้องมีอาการแบบเนี้ย
หมดแล้ว อะฮะ
นะคะมากน้อยแตกต่างกันแต่มัน
อืม
อืม
ก็คือเป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่
ใช่ครับ
จะต้องค่อยๆปรับตัวแล้วก็อยู่กับมันต่อไปได้
อือฮึ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่กินยาฮอร์โมนนี่คุณหมอมี อาหารอะไรแนะนำไหมคะว่าอาหารที่ว่า เสริมฮอร์โมนแบบว่ามีฤทธิ์ของเอสโตรเจนอะไรพวกเนี้ยค่ะ
ก็คงจะเป็นอาหารเสริมที่เป็นเอสโตรเจนตามธรรมชาติ
อืม
อือฮึ
นะคะที่เขาแนะนำกันก็คือที่ผลิตภัณฑ์ที่มาจากเต้าหู้ถั่ว
อ่าถั่ว
อืม
เหลือง
เหลือง
อือฮึ
นะคะพวกนี้ก็จะมีเอสโตรเจนที่มาจากธรรมชาตินะคะอาจจะช่วยลดอาการดังกล่าวได้บ้าง
ค่ะ
อือฮึ
แต่ว่าสิ่งที่แนะนำอันนึงที่คิดว่าดีนะคะคือการออกกำลังกายค่ะ
ใช่ ออกกำลัง
อืม
นะคะ
กาย
การออกกำลังกายเนี่ยจะช่วยมากเลย
ช่วยเลยครับ อา
กับอาการ เนี่ยค่ะอาการของวัยหมดประจำเดือน
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นอาการเหนื่อยง่ายหงุดหงิด
หงุดหงิดอะไรทั้งหลาย
อาการร้อนเหงื่อแตกอะไรทั้งหลายเนี่ยจะดี
ครับ
อืม
ขึ้น
ครับ
นะคะชัดเจนถ้าออกเป็นประจำนะคะ
ค่ะ
อือฮึ
ค่ะต้องชั่งน้ำหนักดูนะคุณนกใช่ไหมคะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ผลจากเรื่องของการทานฮอร์โมนและมีผลกับเต้านมกับมดลูกไม่มีละนะคะแต่อาจจะไปมีกับเรื่องของหลอดเลือดนะ
อือฮึ หลอดเลือด
ค่ะ
คะที่อาจจะอุดตันได้แต่ถ้าเกิดว่าดูประวัติครอบครัวอาจจะไม่เสี่ยงมากหรือแล้วแต่ว่าเราทนได้ไหมกับสภาพที่เป็นวัยทองที่เป็นอยู่นะคะคุณนกนะคะ
อือฮึ
ค่ะใช่ค่ะ
ถ้าเกิดว่าไอ้แหมมันรบกวนแล้วเกินไม่ไหวแล้วกลับไปกินฮอร์โมนก็ไม่เป็นไร
อือฮึ
ค่ะ
ช่วงหนึ่งใช่ไหมคะอืมเนาะ
ช่วงหนึ่งใช่ครับ
ลองดูค่ะคุณนก
ค่ะเออเส้นเลือดที่ว่าอุดตันนี่คือเส้นเลือดส่วนตรงไหนอะคะ
ที่
ก็จะ ก็
หัวใจครับ <chuckles> เส้นเลือดหัวใจ
ค่ะ
ก็คือเป็นโรคเป็นไขมันในเส้นเลือดสูงแล้วก็เส้นเลือดหัวไตเส้นเลือดหัวใจมันอุดตันนะครับ
อืม
ค่ะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็อาจจะมีพวกเส้นเลือดดำได้ด้วยนะคะเพราะพวกฮอร์โมนเพศพวกนี้มันก็จะมีเส้นเลือดดำที่ขาอุดตันได้ด้วยเหมือนกัน
อ่า ใช่ครับ อืม
อืม
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ลองดูค่ะพอจะได้แนวทางในการตัดสินใจเนาะคุณนก
ค่ะขอบคุณมาก
ค่
ค่
ค่ะ
ครับค
ะ
ะ
รับสวัสดี
คุณนก
สวัสดีค่
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ะ
เป็นกำลังใจให้คุณนกตัดสิน
นะคะ อา
ครับ
ใจได้ค่ะ
ใช่ค่ะ
ต้องชั่งนะต้องชั่งน้ำหนัก
<laughs>
<laughs>
นะ
จริง
ช่างค่ะ
คะขึ้นอยู่กับตัวคนไข้ด้วยแล้วก็ลองปรึกษาคุณหมอที่ดูแล
ฮะ อืม
ค่ะ
ประจำด้วยก็ได้นะคะไปที่สายคุณมัทนานะคะจากสกลนครค่ะสวัสดีค่ะคุณมัทนา
ฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ อยากจะสอบถามเรื่อง พอดีเป็นเนื้องอกที่มดลูก
ฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ตรวจเจอนี่มันก้อนเท่า ไอ้มะพร้าวอ่อนแล้วเป็น
อ๋อ
อืม
กำปั้นแล้ว
ค่ะ
ครับ
ค่ะทีนี้หมอก็เลยผ่า
อ่า
ค่ะ
ทีนี้ช่วงที่ผ่านี่หมอบอกว่าอ่ะเดี๋ยวมันเป็นตรงโน้นตรงนี้รังไข่ตรงโน้นตรงนี้เดี๋ยวหมอเอามดลูกออกด้วยนะ
อ่าฮะ
ค่ะก็เลยตัดสินใจผ่าแล้วก็ตัดมดลูกออกด้วยตอนนี้ไม่มีมดลูก
อืม
ครับ
ค่ะ
ค่ะทีนี้หลังจากนั้นมาก็ ฉีดฮอร์โมน ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ฉีดฮอร์โมนทุก2 เดือน
ฮะ
ค่ะ
ค่ะทีนี้อยากจะถามคุณหมอว่า ช่วงที่เป็นนี้คือผ่าตั้งแต่ปี57นะคะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะทีนี้หลังจากนั้นมาแล้วก็ฉีดฮอร์โมนนี้คือจะมีอาการอย่างนี้ คือเหนื่อยง่าย
อืม
ค่ะเหมือนร่างกายไม่มีแรง ค่ะแล้วก็คือมือนี่เหมือนมือชา
อืม
ตื่นเช้าขึ้นมาในกำมือต้องค่อยๆกำจะไม่ค่อยจะกำไม่ค่อยได้มือจะแข็งอ่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
ค่ะประมาณนี้
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
อันนี้คืออาการเบื้องต้นนะคะแต่ว่า
ครับ
ค่ะ
พอผ่าตัดมาได้ปีหนึ่งนี้ตอนนี้หมอให้ยาประมาณว่าเสริมแคลเซียมแก้กระดูกพรุน
อ่าอ่าฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้ก็คือกินยาตัวนี้กินนี่2 วัน กินเม็ดหนึ่ง2 วันกินเม็ดหนึ่ง
ฮะ
ค่ะค่ะ อันนี้คืออาการทั่วไป ค่ะ
ค่ะคุณมัทนา
อืม
ค่ะ
ถามคำถามคืออะไรนะคะขอทวนอีกทีนึง
คำถามก็คืออยากจะถามว่าคือทำไมเรายังมีอาการเหนื่อย
ค่ะ
เหนื่อยมากเหนื่อยผิดปกติคือกระดูกแขนขาเหมือนเราอ่อนแรงอะคือเราเหนื่อยผิดปกติค่ะ
อื
อืม
มค่ะทำไมยังมีอาการเหล่านี้อยู่
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆตอนแรกที่ผ่าตัดมดลูก
ค่ะ
กับรังไข่นี่ไม่ได้มีอาการเหนื่อยถูกไหมคะ
ค่ะ ไม่ค่ะไม่เลยอาการตรงกันข้ามเลย
อ๋อ
อืม
ค่ะ
ค่ะเป็นคนกระฉับกระเฉงทำงานอะไรทุกอย่างไม่เหนื่อยไม่อ่อนแรงไม่บ่นเลยค่ะ
อืม
คุณมัทนาอายุเท่าไหร่คะ
ตอนนี้46ค่ะ
46
อืม
ค่ะแล้วก็ไม่มีบุตรนะคะยังไม่มีบุตรค่ะ
แล้วก็ที่ ไม่มีบุตรแล้วที่คุณหมอผ่าตัดก็คือผ่าตัดมดลูกแล้วก็รังไข่ทั้งสองข้างยกเครื่องออกไปหมดเลยอย่างนั้นใช่ไหม
อืม
ค่ะคือยกไปหมดเลยคือตอน
คะ
อืม
นี้ไม่มีมดลูก
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
แล้วที่คุณหมอเขาต้องฉีดยานี่คือ ฉีดฮอร์โมนทุก2เดือนนี่คือคุณหมอบอกไหมคะว่าฮอร์โมนอะไรเอ่ย
ค่ะ อะอะไรนะคะ
ที่บอกว่าต้องฉีดยาทุก2เดือนใช่ไหมคะที่คุณมัทนาว่าค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะเป็นฮอร์โมนอะไรอะคะ
ก็เป็นฮอร์โมนเหมือนกับว่าเป็นฮอร์โมนทดแทนที่เราไม่มีฮอร์โมนธรรมชาติแล้ว
อืม
ค่ะ
ใช้ฉีดทุก 2 เดือนเอาอ่าฮะ
อืม
ถูกไหมคะถูกไหมคะ
ใช่ครับใช่ใช่
คือเราไม่มีมดลูกสร้างฮอร์โมนธรรมชาติในเพศหญิงไม่ได้แล้ว
ใช่ครับไม่มีรังไข่แล้ว
ก็เลยต้องฉีดฮอร์โมนทดแทน
ค่ะ
เสร็จแล้วตอนนี้เปลี่ยนจากยาฉีดเป็นยากินเป็นยารับประทานแทน
ยังค่ะยังค่ะคุณหมอยังไม่เปลี่ยนค่ะยังฉีดให้อยู่ค่ะ
อ่ะแล้วไอ้ยาเมื่อกี้บอกว่า มียาทานด้วยที่กินวันเว้นวัน
ยาทานด้วยนี่คุณหมอว่าเป็นยาประมาณว่าแคลเซียม
อ๋อแคลเซียมทานวัน
ป้องกันกระดูกพรุนค่ะ
อืมอืม
เว้นวันอ๋อ ยาก็ยังฉีดอยู่อืม
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็คือคุณมัทนาก็เลยกังวลเรื่องเหนื่อย
ค่ะ
อืม
ง่ายเนาะ
เรื่องเหนื่อยง่าย
ค่ะ
ก็
เหนื่อยเหมือนเราไม่มีแรงแขนขาเราอ่อนแรงกระดูกกระเดี่ยวเราไม่แข็งแรงอ่ะ
อืม
อืมทำอะไรก็เหนื่อยง่ายไปหมดเลยใช่ไหมคะ
เหนื่อยง่ายค่ะเหนื่อยง่าย
อื
อ๋อ
ม
จริงๆอาจจะต้องไปปรึกษาคุณหมอใหม่
ค่ะ
ใช่ครับ
เพราะมันเหมือนเป็นอาการใหม่เพิ่มเติมนะคะว่าอาการเหนื่อยง่ายตอนนี้มันคือเกิดจากอะไรกันแน่จริงๆ
อ่า
อืม
ค่ะ
มันมีโรคหลายระบบทีเดียว
มันมีหลายอย่างหลายอย่างมาก
ที่ทำให้เกิดอาการเหนื่อย
อืม
นะคะไม่ว่าจะเป็นโรคระบบหัวใจระบบปอดโรค
ค่ะ
อืม
โลหิตจาง
อ่าฮะ
โรคไทรอยด์โรค
อืม
ค่ะ
เรื้อรังอะไรต่างๆทำให้เหนื่อยง่ายได้ทั้งนั้นเลยอะค่ะ
อืม อ่า
ค่ะ
นะคะอาจจะไม่เกี่ยวข้องกันกับเรื่อง
ค่ะ
เรื่อง
มดลูกอัน
มดลูก
มดลูกเรื่องรังไข่
เดิมเลยก็ได้
เพราะว่ายาฮอร์โมนเขาฉีดให้อยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็เลยอยากจะแนะนำให้คุณมัทนาเนี่ยไปตรวจละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องอาการนี้โดยเฉพาะ
อืม
นะคะซึ่งหมอคิดว่ามันอาจจะเป็นเรื่องใหม่ที่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเดิมก็ได้
อืม
ฮะ
ต้องไปหาหมอทางไหนคะ
ก็อาจจะทั่วไปก่อน
ทั่วไปก่อนก็ได้ครับ
นะคะเพื่อที่คุณหมอเขาจะดูก่อนว่ามันเป็น
ค่ะ
อืม
ทางระบบไหนแล้วถึงจะส่งต่ออีกทีหนึ่งว่าเป็นทาง
อืม
อืม
ค่ะ
ด้านโรคอะไรกันแน่
อืม
นะคะ
ค่ะ
อาจจะต้องมี
แต่ตอนนี้ที่ตรวจเจออีกตัวหนึ่งก็คือดิฉัน คอเลสเตอรอลในเส้นเลือดสูง
อ๋
อ๋อ
อ๋อ
อ
ค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะ
สูงมากไหมครับ
ค่ะ
สูงมากค่ะสูงมากเลย
เท่าไหร่เอ่ย
เท่าไหร่ครับ
เอไม่แน่ใจว่า290หรือเปล่าหรือเท่าไหร่
อ๋อ
290 นี่ก็สูงนะคะ
ก็ ก็สูงครับ
สูงค่ะสูง
สูงครับ
ค่ะ
ควรจะไปตรวจหัวใจดูด้วยครับถ้าอย่างนั้นถ้า
ค่ะ
อืม
คอเลสเตอรอลสูงขนาดนี้
อืม
จริงๆมันมีไขมันอีกตัวนึงด้วยไตรกลีเซอไรด์
อื มค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ไม่แน่ใจว่าพอจะทราบค่าของไตรกลีเซอไรด์ไหมครับ
ไตรกลีเซอไรด์อืม
เพราะบางที
เอ่อ
มันสูงคู่กันเลย
อ๋อ
ส่วนใหญ่จะสูงคู่
ค่ะค่ะ
<laughs> อ่าฮะ
กันใช่ไหมคะอาจารย์
ประกอบกับนานๆทีจะเกี่ยวกันไหมคะคือมี
ทำทำงานอะไร
เราเจ็บหน้าอกด้วยนะคะ
อ๋อ
นะคะ
อ๋อ
คุณ
เจ็บหน้าอกค่ะ
มัทนาบอกเจ็บหน้าอกคุณมัทนาก็เลยมาโยงกับอาการเหนื่อยง่ายแล้ว
ค่ะ
อ่า
ก็ไขมันในเลือดสูง
ค่ะเหนื่อยง่ายค่ะไขมัน
อืม
เลยกลัวจะเป็นโรคหัวใจถูกไหมคะ
สูงค่ะ ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
คือคุณหมอต้องไปประเมินอีกอะค่ะว่าเจ็บหน้าอกแบบไหนเจ็บตอนอะไรทำ
อ่าใช่
อืม
อะไรเจ็บบริเวณไหน
อืม
ค่ะ
ค่ะมันต้องมี
อืม
ลักษณะเจ็บเป็นยังไง
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ฮะ
ค่ะทีนี้อีกคำถามหนึ่ง คือทีนี้เรามีความรู้สึกว่าเหมือนเราไม่พอหรือเปล่าเราเหนื่อยเราอะไรร่างกายเรานี้เราจะกินพวกยาตัวอื่นเพิ่มได้ไหม อย่างเช่นยาที่เกี่ยวกับฮอร์โมนเพศหญิง
อืม อืม
อ๋อ
ค่ะ
ไปหาสาเหตุก่อนหรือเปล่าคะ
คุณมัทนากังวลว่าเอ๊ะเพราะฮอร์โมนขาดหรือเปล่าก็เลย
อืม
อ่าอ่าอ่า
ทำให้อ่อนเพลียอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ่า อ่าฮะ
ก็จะมียาสม
ค่ะค่ะถ้าเราจะเพิ่มอย่างเช่นว่ายาตัวนี้นะเหมาะสำหรับสตรีที่ตัดมดลูกนะหมดประจำเดือนนะ
อืม
ทำให้ร่างกาย
อืม
อืม
แข็งแรงกระฉับกระเฉงอะไรอย่างนี้ตามสรรพคุณอย่างเงี้ยก็ถ้าพูดไปคุณหมอก็คงรู้จักไอ้แบรนด์นี้แต่จะถามว่าถ้าเราจะไปกินตัวนั้นได้ไหมควบคู่กับ
อืม อ่าฮะ อืม
ฉีดฮอร์โมนแล้วก็กินยาที่หมอให้อยู่เดี๋ยวนี้
คือเอาเป็นอย่างนี้ดีกว่าค่ะหมอแนะนำว่าคุณมัทนาไปหาสาเหตุก่อน
อืม อ่า
ว่าอาการเหนื่อยอ่อนเพลียไม่มี
ค่ะ
เป็นจากอะไร
แรงเนี่ยมันมีโรคอะไรอยู่หรือเปล่า
อืม
นะคะซึ่งควรจะต้องไปรักษาที่ตัวต้นเหตุถึง
อืม ค่ะ
ฮะ
จะหายแล้วส่วนที่จะไปซื้อยาไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ ค่ะ
อืม
อาหารเสริมหรือสมุนไพรซึ่งบอกว่าสำหรับสตรีวัยมีประจำเดือนหรือหมดประจำเดือนเนี่ยนะคะ
อืม
มันก็มักจะมีส่วนประกอบเป็นฮอร์โมนเพศหญิงนั่นแหละค่ะ
ค่ะ
ฮะ
อยู่ในอาหารเสริมพวกนี้ซึ่ง
ค่ะ
แล้ว
บางทีการได้รับฮอร์โมนพวกนี้ปริมาณมากเกินไปนี่อาจจะเป็นข้อเสีย
อ๋อ
อ่า
นะ
นะคะเ
ใช่ครับ
ค่ะ
พราะว่ามันก็เป็นความเสี่ยงของพวกมะเร็งเต้านมได้ด้วยนะคะถ้าเรารับฮอร์โมน
อ่า
เออ
เพศหญิงมากเกิน
อืม
อืม
ไปโดยที่เราไม่ได้มีข้อบ่งชี้ในการที่จะรับประทานชัดเจน
นั่นน่ะสิ
อืม
นะคะ
ค่ะ
อืมนะคะคุณมัทนา
ค่ะ
คือ
หาสาเหตุก่อน
ข้อเสียอันหนึ่งคอเลสเตอรอลหรือสูงขึ้นอีก
ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวคอเลสเตอรอลจะสูงอีก
พอฮอร์โมนรับฮอร์โมนเข้ามาเยอะเกินคอเลสเตอรอลสูงตามอีก
ค่ะ
ฮะคุมยากขึ้นอีก
นะคะ
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย
เนาะอย่าง ที่อาจารย์เอิงบอกว่าเป็นหลายๆสาเหตุ
ค่ะ
อืม
นะคะภาวะซีดภาวะเลือดจางใช่ไหมคะ
ใช่
ฮะ
อาจารย์หรือว่าอาจจะเป็นอื่นๆเนี่ยถ้าเกิดไปซื้อยาที่บอกเนี่ยมาบำรุงเดี๋ยวอาจจะไม่ถูกทางเปลืองเงินเปล่า
ค่ะ
อ่าฮะ
นอกจากจะไม่ถูก
ๆนะคะ
อืมค่ะ
ทางแล้วจะเกิดความเสี่ยงกับบางอย่าง
ค่ะ
มะเร็งได้อีก
เพิ่มขึ้นอีกค่ะ
อืม
นะคะคุณมัทนาเนาะ
ค่ะ
ติดตามกับคุณหมอดูนะคะว่าเรื่องของเหนื่อยเนี่ยเกิดจากอะไร
อ่า ค่ะค่ะได้ค่ะค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะ
ได้ค
ขอบคุณ
ครับ
วาม
ค่
ค่
สวัสดีครับ
รู้มากขอบคุณ
ะ
ะ
มากค่ะคุณหมอค่ะ
สวัสดีค่
ครับ
สวัสดีค่
ครับสวัสดีครับ
ะ
ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะนะคะก็เป็นอีกหนึ่งคำถามนะคะที่คุณผู้ชมสอบถามผ่านทางหน้าไมค์ของเราค่ะต้องขอขอบคุณนะคะทุกๆสายที่โทรมาวันนี้แล้วก็ที่สำคัญค่ะต้องขอขอบพระคุณนะคะอาจารย์หมอของเราทั้งสองท่านค่ะอาจารย์แพทย์หญิงแสงสุรีธรรมไกรสรนะคะจากภาควิชาเวชศาสตร์ครอบครัวและอาจารย์นายแพทย์ยอดยิ่งวาสุถิตนะคะจากภาควิชาศัลยศาสตร์ค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์ค่
ค่ะ ค่
ครับสวัสดีครับ
ะ
ะ
ค่ะและสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่จะสอบถามเรื่องการรักษาตัวในโรงพยาบาลรามาของเรานะคะโทรไปที่สายด่วนนอกเวลากันได้นะคะ 02-201-1000 กด 2 ตั้งแต่ 7 โมงเช้าไปจนถึง 5 ทุ่มค่ะฝากคำถามผ่านทางช่องทางแฟนเพจนะคะที่ facebook.com/ramachannel นะคะ ส่วนคลังข้อมูลความรู้สุขภาพของเราค่ะมี 2 ช่องทาง เว็บไซต์ ramachannel.tv และแอปพลิเคชัน Rama Channel นะคะ ดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ระบบ iOS ด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาของรายการพบหมอรามาแล้วค่ะ วันพรุ่งนี้วันศุกร์สุดท้ายของสัปดาห์ก่อนที่จะหยุดยาวในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ
ค่ะ
เรายังกลับมาเจอคุณผู้ชมสดๆนะคะ ใครที่อยากจะปรึกษาปัญหาสุขภาพ วันพรุ่งนี้ก็มีเวลานะคะ โทรมาปรึกษากันได้เลยนะคะ ส่วนวันนี้ค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะคะ เกมพร้อมอาจารย์หมอทั้งสองท่านและทีมงาน ลาคุณผู้ชมไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ